ถอดรหัสการพัฒนา บทเรียนความสำเร็จ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโมเดลต้นแบบ บ้านกระสัง หมู่ที่ สี่ ตำบลจรเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านกระสัง หมู่ที่ สี่ ตำบลจรเข้มาก เป็นหมู่บ้านที่มีขนาดเล็ก พื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม ดินเป็นสีแดง มีลักษณะเป็นดินภูเขาไฟ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ คนในชุมชนมีอาชีพเกษตรกรรม เพาะจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของชุมชนบ้านกระสัง มีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง สร้างการตระหนักรู้ ร่วมกัน บูรณาการทุกภาคส่วน สอง มีกิจกรรมในหมู่บ้านเป็นประจำ มีการประชุมร่วมกัน มีการประชาคม มีการกำหนดจุดศูนย์กลางการเรียนรู้ การขยายผลในทุกกิจกรรมสู่ชุมชน ผลการสำเร็จ หนึ่ง ผู้นำที่มีความเข้มแข็ง สอง ส่วนราชการเข้ามาสนับสนุน สาม คนในชุมชนร่วมกันขับเคลื่อน เทคนิคความสำเร็จของหมู่บ้าน ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการติดตามสนับสนุนเป็นระยะระยะ มีกิจกรรมความร่วมมือกับนักพัฒนาสามประสาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัด และโรงเรียน ผลประโยชน์ที่ได้รับ ชุมชนมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ มีคุณภาพดีขึ้น ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง